ยูจะกินไหมเนี่ย
โอเคกิน สวัสดีเด้อมูเจ้ามาพูดกับนางบีเด้อผู้ใดอยากพูดกับไอซีกับนางบีมาเด้อพูดอังกฤษด้วยได้เข้าใจครับ
อืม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 
พูดอีสานเข้าใจ
อืมอืม
อ่านออกใต้เข้าใจ
เออเออ
อืม
บักสติ๊กปลอมแฮง
ปลอมอะไร
ปลอมมึงปลอม
สวัสดี400คนเด้อทุกคนมีวันที่ดีอนุโมทนาบุญสวัสดีปีใหม่ครับผม
แม่ได้รับดำเงินดำทอง มึงให้กูอ่านคอมเมนต์ของกูก่อน แม่ได้รับดำเงินดำทองแล้วนะคะแต่ไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่เพราะยังไม่เคยกินพรุ่งนี้จะลอง เอ้า ซื้อไปหาที่แตกยังทนะคันซื้อไปแล้วบ่กล้ากินแหม เจ้าเด็กกระไดไปกินน่ะ
สวัสดีครับหมู่เจ้าผู้ใดบ่ติดตามไอซิติกอย่าลืมกดติดตามครับ
ผู้ใดยังบ่ติดตามบ่แม่นว่าผู้ใดบ่ติดตามผู้ใดยัง
I want to see I sing อีสาน เป็นบ่อ่านออกบ่
เจ้าต้องกิน เจ้าต้องกิน เออ ขออนุญาตถามนะคะเจนสันมีชื่อกลางเหมือนพี่ๆไหมคะหลวงพ่อน่ะเหรอ
ไอซิติกอีหยัง อันนี้บอกอีหยังนาง
มีค่ะมี
เบิ่ง
อย่าง
นี่คอมเมนต์นี่บอกอีหยัง
แม่ไอ้สติ๊ก คือสแกมเมอร์ใส่ฟิลเตอร์นี่
<laughs> บ่
ฮะ
ไอซิติกบ่ใส่ฟิลเตอร์หมู่เจ้า สวัสดีทุกคนหมู่เจ้ากดหัวใจไป50,000หัวใจเอ้า อย่าลืมติดตามไอซิติกครับผม ไอซิติกอยากมีเอ้า400,000คนติดตามเด้อมื้อนี้ครับ
อืม ไอ้สติ๊กคือแหง
อีก 37,000
สวัสดีค่ะใส่ละแม่ชนไปละไปนี่เขาคุยกันยังไม่รู้เรื่องได้นี่เจ้าไปใส่ละนี่ เฮ้อ สิได้กินแต่บักฮุงกันบ่ละเฮานี่แหม่ ที่เว้ากันรู้เรื่องบ่เนี่ย
ชอบเจเดน หลายๆครับขอบคุณครับ
เขาถามเรื่องครีมรักเล่ น้อยนะบักเขียบชื่อน้อยนา เจเดนน้อยนา
อีหยังนี้
บักเขียบ ไหน
Like AI
เออ
คือ AI บ่
เหมือน AI ปลอมแฮงมึง
เพราะอะไร
ปิดแอร์
ไอซิติกไม่ใส่ฟิลเตอร์หมู่เจ้า
ไปเปิดแอร์เนี่ยไปเปิดแอร์เนี่ยไป
เบิ่ง นางบีเบิ่ง
เออ
เบิ่งโทรศัพท์
ไว้
เอ้า มีเอียงกับหนักกู
ว้าย โอ้ยตาย
เอามือเจ้าสวัสดีครับฮัลโหลคนเอามือเจ้ากดหัวใจครับ50,000หัวใจเอ้า
ใส่ปิดประตูเปิดแอร์ก่อนมันห้อง เราถามว่า4-5 กุมภาว่างบ่จ้าได้ช่วงนั้นได้อยู่
มึงเปิดแอร์ มึงอยากเปิดแอร์
ได้
ฮะ
นางบีบ่เห็นคอมเมนต์ฮะเปิดแอร์ปิดประตู
มึงทำที่เปิดแอร์
สวัสดีค่ะ ฟิลเตอร์ TikTok ไอสติ๊กเป็นแต่ย่านแหงว้ายกูคือเป็นแนวนี้4
มึงบอกกับโทรศัพท์
ถึง 5 กุมภาได้ นัดกันแล้วเด้อเจ้าเดี๋ยวข่อยสิลงอันโนต เกษตรโนตไปให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่ลืม เจ้าอันนี้จะทักมาแนวในอันนี้ได้บ่จ้าในอันนี้เดี๋ยวนังบีให้ไลฟ์ส่วนตัวไป4 ถึง 5 กุมภานัดกันกับแม่ชน
มาบอกกับโทรศัพท์กูด้วย
คือสแกมเมอร์ ใช่4 ถึง 5 กุมภาลงนัดพี่ไม่ว่าง4 ถึง 5วันที่ 4วันที่ 5 กุมภาลงนัดว่าพี่ไม่ว่างห้ามให้พี่รับงาน
มีหยังก็บอกกันตรงๆ
ฟิลเตอร์นี้เหมือนตึงโบท็อกแม่นบ่คุณปุ๋ย อยู่ใสอยู่บ้านอยู่กรุงเทพเด้เจ้าอยู่ใสตอนนั้นเจ้าสิอยู่ใสเจ้าอยากให้ข่อยอยู่สุรินทร์หรืออยากให้ข่อยอยู่อันกรุงเทพ ลูกยังบ่ปิดเทอม ลูกปิดเทอมวันที่14 กุมภา ปิดเทอมหน่อย
แล้ว จะติดต่อถึงเลย
ติดต่อนังบียากคักมาเดี๋ยวถิ่มข้อความมาไว้เดี๋ยว นังบีส่งข้อความไว้ในไลน์กลุ่ม หนูจะมีข้อความของแม่ชน เข้าไปใน Facebook เด้อแล้วก็เอาคอนแทคไว้ให้พี่ด้วย โอเคสั่งงานไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> สั่งงานไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ลูกปิดเทอมวันที่14 กุมภาช่วงนั้นก็สิได้อยู่กรุงเทพ สติ๊กมึงมาเอาฟิลเตอร์มันเถอะมึงเถอะกูกลัว
นี่
ย่าน
ปิดเจอสวย
ไปชนมาเฮาไปอันนี้เนาะเฮาไปวอเตอร์ไซค์ แล้วเฮาก็ไปเปิดไว้กินแล้วเฮาก็ไปห้องคาราโอเกะ แล้วเฮาก็ไปกิ่งนอนกิ่งกันอยู่ในนั้นห้องคาราโอเกะ อีหลีอันนี้เฮาก็ถ่ายซุ้ม ผู้ชาย ลากกลับบ้าน
ขอบคุณให้หัวใจมือเจ้าครับ
ผู้ชายหมายถึงผัวเฮาเด้บ่แม่นผู้ชายผู้อื่นเด้เขาคันผู้ชายผู้อื่นนี่ลากกลับบ้านนี่เขาเอาเฮาไปเชิงถิ่มเด้
คุณคืออะไร
กูบอกกับหมู่
หืม
เรื่องเมาเรื่องกินไวน์
นำมา กินไว้ไม่ได้
กินไวน์เดือนหน้า
อืม
อยากกินของลูก
อันนี้ส้มนิดหน่อย
ไม่ส้มมึงไปแปรงฟันมา
อืม เป็นฟัง1 ชั่วโมงแล้ว
แปรงฟัน แปรงฟัน แปรงฟัน1 ชั่วโมงแล้ว วางแผนการเมา เจ้ากลับคนเดียวโอ้บ่เป็นหยังซะนะ เดี๋ยวให้ซุมนี่ดูแลบ่เป็นหยังบ่มีปัญหาเลย เฮาเตรียมตัวเมา เฮาก็ไปอันนี้น้ำเป็นหยังไปอันมองอัน ที่มันเป็นสกายบาร์สูงๆน่ะแหม ไปสกายบาร์สูงๆไปหา
อืมส้มนิดหน่อยเด้
จีบผู้บงผู้บ่าวไปอย่างสั้น อย่างไร
กินส้มนิดหน่อย
ยูกินอันนี้เหรอมันไม่ส้มนิดหน่อยหรอกมันไม่ได้ส้มเลยยูจะมาส้มอีหยัง
อีหลี
มันคือบักส้ม มึงสิบ่ให้ส้มเลยก็เป็นไปบ่ได้
But it's different with the one you got.
มันว่า
อืม
มักนังบีไอสติ๊กขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับปลักมือเจ้าเด้อสวัสดี700คนเด้อทุกคนมีวันที่ดีครับอนุโมทนาบุญครับสุขภาพแข็งแรงสวัสดีปีใหม่เด้อครับ
บทสิเว้าเนาะ บทสิเว้าบทสิว่าเนาะ ผู้ใดอยากได้อย่างบอกมาเดี๋ยวสิขายโกโก้หนึ่งแถมหนึ่งให้เนี่ยเอาบ่
อยู่ไส In my channel
บ่เด้กูเว้าทั้งผีเด้
กูบ่ใส่ตะกร้าเด้
ผมชอบไอสติ๊กครับ FC
ครับขอบคุณครับ
เจ้าคือมักบักสติ๊กเจ้าคือบ่มักนังบี
มูเจ้ามักนางบีบ่นี่มีคนตาม อีหยัง
เป็นหยัง มึงเว้าคือจังคนบ่ได้อ้าปาก
อีหยัง เว้าคือคนอะไร
ปากมึงบ่อ้าแม่
เป็นหยังบ่อา
กูบ่ฮู้คือกัน
บ่อานี่คือ สวัสดีครับเด้อสวัสดีหมู่เจ้า สวัสดี 1,100 คนครับ
หน้าไอสติ๊ก
สวัสดีปีใหม่ครับสุขภาพแข็งแรงเด้
หน้าไอสติ๊ก เหมือน AI
อทุกคนมีวันที่ดีมีเดือนดีๆมีปีดีๆเด้อ
มีเดือนดีๆเด้อหมู่เจ้าเด้อ มีเดือนดีๆเด้อ
อนุโมทนาบุญครับสุขภาพแข็งแรงครับ
มีเดือนดีๆเด้อหมู่เจ้าเด้อ
มีอาทิตย์ดีๆมีเดือนดีๆเด้อมีปีดีๆเด้อมีชีวิตดีๆครับ
โอ้ย
สุขภาพแข็งแรงเด
เออ้
ออนุโมทนาบุญครับสวัสดีปีใหม่เด้อ
เออเออ เออ
สวัสดีชีวิตเด้อ อีหยัง Can say สวัสดีชีวิต
เออกูก็หัวแต่ได้มึงนี่หัวแต่ได้ยินแบบสติ๊กนี่แหละสวัสดีชีวิต
เอ๊ะ
โอเค ได้ บักห่านี่แม่
อืมเออมีปัญหากับนางกูเบิ่ง เบิ่งนางบีเอามา มา
ได้แล้ว
โอ้เป็นหยังตากูบวมจังซี่เบิ่ง อ๋อดีกว่า เอ้าเป็นหยังกับตาเบิ่ง นางมา อันนี้บ่มีบ่ บ่มีฟิลเตอร์เด้ เป็นหยังคุณนอนบ่หลับบ่
มึงเอาไปซะ ฮะ
คุณนอนบ่ดีบ่ กูเมื่อยบ่
เอ้ยเนาะมึงเจ้าเอ้ย สั่งบักสติกอีหลีเด้ แกะสมไม่เห็นลูกกัน ปิดประตูหรือยังนี่
สวัสดี1,400คนผู้ใดลืมติดตามอย่าลืมกดติดตามครับบ่ต้องลืมติดตามไอสติ๊กเด้อ
ปาดได้ดาว 50ดวงคุณพลอย
กดติดตามครับเอากดติดตามหมู่เจ้าไอสติ๊กมีวิดีโอหลายๆสิโพสต์วิดีโอหลายๆเด้
ขอบคุณคุณพลอยนะคะ
อสิเฮ็ดไลฟ์สดหลายๆด้วยครับ
เป็นกาแฟของแม่บีจ้าสมจอยกดีขอบคุณได้หลายค่ะขอบคุณนะคะ เจ้าอย่าลืมเด้อแม่ชนเด้อเฮาพอกันวันที่4วันที่5กุมภา นัดกันแล้วเด้ข่อยลงนัดไปแล้วเด้
อันนี้บอกอีหยังนะ
บ่รู้คือกันมันเป็นภาษา
นี่
เอื้อยมารับผิดชอบด่วนห่วงยางรอบเอวหนูหายนั่นคุณดาวขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ นี่ ไอ้กระติกนี่ แซ่บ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  แกไม่เห็นลูกกันค่ะมือเจ้าค่ะ เจเดนนอนยังไม่ตื่นเลยจนตอนนี้เจเดนนอนยังไม่ตื่น เจเดนนอนแบบ2 ชั่วโมงแล้ว อันนี้ช่องของไอ้สติ๊กใช่ค่ะ ว่าแมน AI โอ้ยหนอบักหามึงเอ้ย
มึงเป็นอะไร พูดเล่น
กูเห็นฟิลเตอร์ได้หนามึงแล้วกู
เบิ่งหูกูเบิ่งหูกู
ตาอยากหัว โอเคได้เลยค่ะได้เลยค่ะได้เลยค่ะแม่ชนได้เลยค่ะ
เบิ่งเบิ่งหูเบิ่งหูเบิ่งหู เบิ่งไม่หู
หูอย่าง
นี่
หูดัง หู
หูหู
กระดิกหูกระไดบ้านนี้มุเจ้าเอ๋ย
โอ้ ไหนอย่างนี้เบิ่ง
กระดิกหูก็ได้ เอาเห็นดีๆดู กระดิก
Why my thighs like that now?
เอาเร็วๆกระดิกหูกันเร็วๆ กระดิกหูเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ come in more เออกระดิกหูมานี่หันข้างเอากระดิกหู คนนี้อย่างจังสิ
นี่อย่างมึงบ่เฮ็ดบ่เป็น
เอากระดิกหูไหม
No
เดี๋ยวให้ไอ้สติ๊กกระดิกหู
เอาหูนี้ดีกว่า
เออก็คือกันนั่นแหละเบิ้งกระดิกหูไหมเจ้า
Why my eyes like that there?
เอา เอาอีกเอาอีกเอาอีกกระดิกหู คนนี้อย่างกระดิกหูก็เป็น
กูเด้
เอ้ยบักห่าเอ้ยกูงึดหลาย กระดิกหูก็ได้บัดนี้
อามุเจอกันหัวใจเด้อ100,000หัวใจครับผม อย่าลืมกดติดตามเด้อติดตามไอสติ๊กครับ
เอาออกซะกูขอร้องเอาฟิลเตอร์ออกซะ
โอเค Pick another one.
เอาออกรถ
ออกแล้ว
เอาออกรถ
เห็นบ่
มันต้องมีแล้วฟิลเตอร์โนแตดนี่เอา
ดี
เอากระดิกหูไหมกระดิกหูไหม
อ๋อพอแล้วกูเจ็บหู
เอา กระดิกหูให้ข้าเจ้าได้เห็นก่อนเร็วๆหัน
เจ็บหู
turn
อืม
turn on the side on the other side เอากระดิกหูบัดนี้ เนาะ เนาะ กระดิกหูก็เป็น
เอ้า มึงบ่ฮู้เฮ็ดบ่
กูเฮ็ดบ่เป็น
มึงเฮ็ดบ่เป็น
บ่กูบ่แม่นมึง โอ้ยมาเจ้าเอ้ย
Because I กูได้ยินดีมากจังซี่ and my หู is ตึ๊ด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 
มาเจ้าเอ้ย แล้วแต่เราสิเฮ็ดไปเนาะไอ้สติ๊กเนาะ เอ้า
มุด put ก่อน I could get water.
เฮ้ยมันฮ้อน แม่บีทำมาโอ้นางบีเฮ็ดบ่เป็นนางบีบ่แม่นบักสติ๊กเด้จังสิเฮ็ดเป็น สิให้มักนางบีกระดิกหงกระดิกหู มันบ่แม่นแนวเด้ ไอ้สติ๊กพุ่นเด้จังสิเฮ็ดได้ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แน่จ้า บ่ได้ไลค์โดนแล้วเนาะ นางบีไม่รู้นะคะว่าเฟซเขาไม่มีฟิลเตอร์อีกต่อไปนะคะแม่เจ้าค่ะ ไม่รู้บ่ฮู้อีหลีค่ะว่าเขาบ่มีฟิลเตอร์ ได้แบบ ขึ้นไล่หน้าสดนะคะ อีหลี ก็เป็นสีงงๆเหมือนกันเอางงอีหลีค่ะบ่คิดบ่ฝันเนาะ
This not now. สิบ่นอนมื้อนี้เด้
ลูกน้องเนี่ย
She will not sleep tonight if you do that.
ปลุก สวัสดีค่ะเดี๋ยวไอจะเอายาแก้แพ้ให้นางกิน กินอีกบ้างอ่ะกินอ่ะเดี๋ยวแกะให้ลูกอีกก็ได้ แกะให้ลูกอีกก็ได้ค่ะ ปะ ไปขับรถเล่นกันปะ
อยู่ไส
บ่รู้เด้อรถติดๆเขาก็ไปติดน้ำเขาก็ได้ตัว
ไปที่จุดนั้น
เออ
ไปไส
ไออยากไปเลยไอไม่อยากไป
ไปไสอยากไปไส
ไปเรื่อยๆ ขับไปเออไปบ่
พัทยา พัทยา
ไปบ่
สินอนอยู่ปุ่นบ่
บ่นอนเด้
เป็นหยัง
ไปฮอดก็กลับเลย
It's late. We will be there what time?
ตอนนี้ ก็ไปถึงนู้นก็ประมาณ
6. It will be dark.
เออ
สิมืดแล้ว
เป็นอย่าง กระดิกหูโชว์ไม่เท่าไหร่ เชื่อกระดิกหำ
เฮ็ดเป็นเด้ เฮ็ดได้
เฮ็ดได้ เราเฮ็ดได้อีหลีเด้
อืม
อีหลี เราเฮ็ด
ขอบคุณผู้ใดที่ตามไอสติ๊กครับอามูเจ้าไป อีก2,000คนผู้ติดตามเอ้า
อีกเท่าไหร่ก็
2,000
สิฮอดจากบาทสิฮอดจากคน
365,000เอา
ป้าสิฮอด300,000
มันมี300,000แล้ว
360,000
ไอ้
สิฮอด 360,000
บ่ ไอ้สติ๊กฮู้บ่เฮ็ดไลฟ์สดไลฟ์อยู่นี่เด้อ
เออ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 
กับบ่โพสต์วิดีโอไลฟ์สิ
เออเออ
ไอ้สติ๊กมีวิดีโอไลฟ์มีไอเดียไลฟ์เด้สิโพสต์อาทิตย์นี้เด้อมูเจ้า
มึงขี้คร้านพูด เอ้ยเนาะมึงเจ้าเอ้ย อยากได้โกโก้อยู่ลาวโอ้ยมีตัวแทนอยู่ลาวอยู่เด้ ม
มึงอยากไปีไสพัทยา If I drive Pattaya, I sleep there.
โอ้ แล้วลูกจะอยู่ยังไงลูกไปโรงเรียนไม่เอาเว้าเรียนซื่อๆมึงนี่ก็ take serious จริงจังไปได้
กู serious เด้
คันว่าพื้นไปพุ่นมาพี่เนี่ยมึงซีเรียสอีหลี ลูกไปโรงเรียนมื้อ อื่น
I know, but just one day.
พรุ่งนี้ลูกไม่พรุ่งนี้ลูกต้องมีเรียนภาษาไทยอีก
No, มึงกับกูมึงกับกู
แล้วลูกสิอยู่จังไดเอา
อยู่บ้านเด้อยู่นี่
อยู่กับไผเอา
อยู่นี่
อยู่กับผู้ใด
อยู่กับทุกคน
ทุกคนเขาก็อยู่บ้านเขาแหม
เออไปอยู่ปุ่น
โอ้ยอย่าสิโพดหลายไอ้สติกไม่ต้องไปหรอก
เดือนหน้ากูไปโอเคกับมึง
อยากพากูไปใส่อีกสติก
ฮ่องกง
พากูไปฮ่องกงอีกแล้ว พากูไปกินแต่เป็ดปักกิ่งหน้ากูจะสิห้อง เสียงกูว่ากูสิออกเสียงเป็ดอยู่แล้วดิ
ไปบ่
บอ
I never been in Hong Kong in January. I want to see how is that.
เบิ่งเป็นอย่างเบิ่งมันเมามือเจ้าค่ะ
February, I mean.
เป็นแต่สังนี่ดิเจเดนนอนจะยังไม่ตื่นเลยทุกคน 2-3 ชั่วโมงแล้ว
สวัสดีมูเจ้าเด้ออย่าลืมกดติดตามครับ ผู้ใดอยากเห็นของแท้เฮ็ดไลฟ์สดจังซี่กดติดตามเด้อ ของแท้ของแท้ของแท้
เดี๋ยวกูชาร์จแบตก่อน